ตกอีกแล้วจ้ะ หิมะตกเห็นละ สวยงามมากเลยนะคะ งามก็ เนี่ยมันละลายแล้วเนี่ย นี่ตกมามาเนี่ย ตกส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ตกอีกแล้วจ้า ตกเห็นแล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่เด้อ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ปีใหม่จะมาถึงแล้ว อันอย่างที่มันบดีก็ให้ทิ้งไปในวันนี้นะจ๊ะ พรุ่งนี้เริ่มต้นใหม่ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีสุข มีเงินทองเยอะๆ เริ่มต้นใหม่ ปีสองพัน สองพันยี่สิบเอ็ดเหรอ เนาะ สองพัน สองหนึ่งสอง สองศูนย์สองหนึ่งว่ะ ตกปล่อยๆค่ะ เหมือนปุยนุ่นน่ะ เริ่มตกเห็นไหมมืดมืดมาแล้ว สวัสดีปีใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย